ตีนไม่ติด ทำไมถึงคันหักล่ะ
ยกเลยสิ มันลากขึ้นไม่ได้มันติดหญ้าไง
ฮู ว่าวไปหนึ่ง
แรคคูนสีแดงครับ หมายบึงบัวเช้านี้ที่บึงบัว มาเปิดหมายที่บึงบัวก่อนครับ ก็ประเดิมด้วยแรคคูนสีแดงนะเต็มคอตัวเล็กๆ ติดหมดครับ กระตุบวัดตับอยู่ตุ๊บมา แรคคูนสายฟลูโรคาร์บอนแล้วก็ พี สอง สั่งซื้อได้ทาง ทีโอฟ็อก ไทยแลนด์ ทักทางเพจได้เลยนะครับ
โห เนี่ยนะ ไม่ตีนไม่ตีน ตีนไม่ตีน
โอ้
โอ้
เมื่อวานตัวใหญ่ไม่ตัวเล็กแบบนี้
อะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
โอ้โหอะไรอ่ะ ตื่นหมดเลยปลาโอ้ย หมายแตกเลยครับ และคูนสีแดง กับปลาตัวน้อยๆปล่อยแล้วเก็บ
เก็บ
เก็บครับเออเก็บ
เก็บหมดแหละ
แล้ว
สงสารเธอหน่อยได้ไหม
A few moments later.
มาเลยรู้เรื่องเลย แต้มแรกเมื่อกี้นะคะ ลากมาแล้ว ผลงานหนูพุกสีส้ม ไม้แรกรู้เรื่องเลย วัดนิดเดียวก็อยู่นะคะ ค่ะ สุดยอดถ่ายรูปไปกับฝากผลงานด้วยนะคะ หนูพุกสีส้มกบยางค่ายทีโอฟ็อก มีตัวเป็นโดน สาย พี อี สองสาย
และคูณสีแดงมาเลยครับไซส์ครึ่งโลตัวนี้ ใหญ่อยู่อ้วนตุ๊บเลย และคูณสีแดง <laughs> อ้วนชิบเป่งไง
อ้าว
ยางค่ายทีโอฟอกนะครับ
ฝนตก
และคูณสีแดงครับ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้กอากาศดีมากและคูณ อากาศโคตรดีบอกให้และคูณ
จริง จริง
โชคสุดยอด
เธอ ไม่มีแห้วนะคะ ถ้ามี ถ้ามี กบยางทีโอฟ็อก
ฝนตก
ฝนตกต้องไปทำอะไร แต้มที่สองมาแล้วนะคะ ผลงานและคูณ ตัวเล็กเกินอย่าปล่อย ปล่อยไปค่ะ โอ้ย มันจะมากัดอะไรตัวแค่เนี้ย เล็กกว่าเหยื่ออีก อุ้ยวัดกระเด็นเลยอ่ะ ไปที่เดิม
Two thousand years later.
ดีครับผม หมายนะครับ หมายริมทาง น้อยๆนะครับ เล็กๆเนี่ย ดีกัดผมงัดมา งัดปุ๊บคันหักเป๊ะเลยครับคันซื้อมาตั้งพันกว่าบาท
ยิ้มให้ความผิดหวังอย่างคนคุ้นเคย
นะฮะไซโล คันหักเรียบร้อย จะได้มากเลย
สงสารกันหน่อยได้ไหม
นะครับ คันหักครับผม น่าจะโดนอะไรมาก่อน งัดมากัน ไซโลครับ นี่ใหญ่เลย คันผมหักดูครับใหญ่เลยครับ นี่ครับ เซ็งเลยครับคันหัก มันก็ใหญ่ครับใหญ่จนแบบผมยกขึ้นเมื่อกี้ ก็ค่อยยกหักเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลยครับ ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ เต็มปากเลยครับ คันหัก เอาไงดีเนี่ยเอาไงต่อครับผม
นักเรียนมาแล้ว <laughs> นักเรียนคันหัก ทำไมถึงคันหักล่ะ
ยกเลยสิ มันลากขึ้นไม่ได้มันติดหญ้าไง
ฮู้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เสียงดังจังได
ตกใจว่านึกว่าไม่
นึกว่า
นึกว่าไม่
เออ ปลาช่อนเป็นเหตุ <laughs> คุ้มปะ
ไม่คุ้ม
ปลาปลาช่อนตัวละพันแปด พันเจ็ด
พัน เมื่อกี้ได้หลุด
หลุดแล้วเหรอคะ
มาทำหลุดเหรอ
จังหวะเวียนลุดเลย โดดไปติดกวาง
พันเจ็ดไม่คุ้มเลยครับ
ฉันตายไปเถิดหมอ
หมดกัน หลายอยากได้ขั้นไม่หลาย ได้สมใจบ่บัดนี้
มันไงดีแต่ว่าต้องได้ไปเปลี่ยนขั้นแท้ไม่ได้
ซื้อไหมเหรอ เอาคืนว่าเบิ่งเบิดโตเนี่ยปลาคอใหญ่นะ เออ แปดขีด
อยู่แล้ว
โลหนึ่งพอดี
ทอดได้ไหม
โลหนึ่ง
เปียกอยู่ใน
โลหนึ่งขีด
เขาเบิ่งเขาอยู่ใน
ใส่กระสอบก่อน
ก็
จักโต
สี่เลย
อืม อืมกระสอบมาด้วย <laughs> เฮ็ดจังไดวันนี้สิตีจังได
ที่เวทเนี่ย
โอยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ชิบหายหมดแล้ว
ก็หอมเหรอ
แมลงมันหกแมลงมันห้าหมื่นหนึ่ง เพิ่มอีกแสนสาม
ทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม
มี
พวก
ขนม
บักนี้
บักมี่
เรื่องเรียกว่าบักมี่จังสิเนาะ
อี พี นี้ก็คือแยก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 กันไปหาปลาครับแล้วกลับมาเจอกัน
ไอ้หลังเล็กๆโอ้บอก
เดี๋ยวมาดูปลารวมว่าคนไหนจะได้เท่าไหร่กี่ตัว
ของเส้นหมี่อ่ะ
อี พีนี้กลับมาเจอกันแยกแยกกันไปหาปลา
เส้นหมี่ก็
เล็กหมดใช่ไหมเนี่ย
ก็มาเจอ
เล็กหมดแล้วนะ อืม
ไม่หมดไม่หมด
อันนี้นะมันเดี๋ยวเอาสองเส้นหมี่อะไรวะ
นักเกบอกเลขหมดไหมไม่หมดถ้าหมดแกจะทำได้ไง
ไม่หมดในตู้มีอีก
เบิ้ลเลย
ยังเหลืออยู่ไม่หมด หิวอย่างนี้เนี่ยงานปลาใส่โล
แม่ค้าก็บอกยังเหลืออยู่ที่แรกนึกว่ายังไม่ถึงนู่นครับนึกว่าอยู่ตรงโน้นเลยซะ
โอ้หมุนลงเลย
อืม
นี่เขา
มีแห้งแล้วเยาวัดขั้นหาอีกเด้
บ่แม่นขั้นข่อยข่อยบ่ว่าอนุหนอง
แห้งเด้
อีพีนี้แยกกันไปหาปลาครับ เดี๋ยวมาดูว่าใครได้กี่ตัวกี่ตัวแต่ผมอะรู้สึกว่าได้เยอะกว่าเพื่อนแล้วล่ะ
อืม
หลายก็สร้าง
หนูได้สองนะ หนูได้สองห้าขีดกับ
ไหนโต
ครึ่งขีด
โอ้ยเกณฑ์สี่ตัวแล้วมั้ง
ถ้าเกณฑ์สี่
เอาไปไว้บ้านหก
หน้าเข็มเท่าไหร่
จะดูไหมเอาไว้บ้านหกมาเมื่อเช้าเนี่ยกลับไปสแกนมาตั้งแต่หกโมงกลับไปเจ็ดโมงครึ่ง
แต่
ได้หก เดี๋ยวมีถ่ายลงด้วย
ไหนอ่ะ เอารูปมาด้วยดิโอ้โห
เอา
เดี๋ยวครับ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ร้อน ขอบคุณเจ้าภาพด้วยครับเลี้ยงเตี๋ยวหนึ่งชาม
ที่เลี้ยง สปอนเซอร์ห้ามมีเสมอสิก็ดีเด้อ
พันหักพันหักด้วย เจ้าภาพพันหักด้วย
เจ้าภาพคันหัก
ไม่พันหักแล้วก็จะถูกหวยอ่ะ
เลขเอาขั้นแห้งๆเด้อ บ่ถือบ่ได้นะ
ว่าแล้วผมฝันรู้ว่าคันรุ่นเนี้ยมันหักมันด้วยแต่ไม่รู้ของใครหักของนักเกณฑ์จริงๆเดี๋ยวไปดูได้เลขอะไรนะดูเลข ไปดูดิในเหมือนในฝันเป๊ะเลย
รูด ทำปลารูด ทำปลารูดเหรอ ว้าว ว้าวได้ไงเนี่ย ตัวเล็ก เดี๋ยวนะเก็บเข้ามา
ไม่รู้มันตัดผม
อืม หมดแล้วหมดแล้วไอ้เพิ่ง
เดี๋ยวกันนะ ใหญ่ไหม ไอ้สวยอยู่
มันกัดมันมีตัวหนึ่งเลยกัด
มันไล่มากันอะไรเนี่ย วี วัน mini อ้
วันนี้
อ่าวีวันมินิ
าวบอกแล้ววี วัน mini เอาเรื่องเอาราว
เออ
ไอ้สวยนี่หว่า
แต่ต้องคนละตัวกัน
เหรอ
มันไอตัวนึงมันกัดอยู่ริมฝั่งกัดไม่โดน
อ่า
วีวันสีเขียว
วี วัน mini สีเขียว
อืม
นี่ นี่เป็นไง
แจ๋วนี่บีวัน
เข้าคอทุกตัวขอให้กัด วี วัน mini
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์
อี พี ต่างคนต่างไปแล้วก็มาเจอกันที่สะพานนะครับ ว่าใครจะได้ปลามากันกี่ตัวแล้วเดี๋ยวปลามารวมกันที่สะพาน อี พี นี้เป็น อี พี ต่างคนต่างไป ไม่รู้ใครมีคลิปบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ปลาผมก็อยู่นี่ อเกน ปลา มา นี่ปลา เดี๋ยวมาดูปลารวมครับ อี พี ต่างคนต่างไปนะครับ ต่างคนต่างไปหาปลาเดี๋ยวมาติดตามชม โอ้จะตีในร่องมีกัดนั่นน่ะ ตีตามร่องเห็นป่ะ เดินตีตามร่องไปนู่นเลย
อ่าของนักเกณฑ์ก่อนโชว์ก่อน
มา
นักเกณฑ์คันหัก
อันนี้อันนี้ปลาผมนะนี่โน่ เป็นไง
โอ
โน้่ นี่ อี พี ต่างคนต่างไปครับ
โอ้ของนักเคปีกมีแต่ไซส์สวย้
โอ ของเรามีไซส์สวย เปล่ามีสองตัวโน่น
ๆกระสอบออก
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสามตัวครับ อี พี ต่างคนต่างไปสามคน สามคนสิบสามตัวเป็นไง เด็ดไหมสุดยอดบอกแล้ว เหยื่อก็แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
ไปเลยไหม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว
พอแล้ว
เอาเอาปิดคลิปกันมาเนาะเอาก็บ่ได้ปิดอยู่เลยน่ะ
ลากัน เดี๋ยวลาไปเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิป อี พี ต่างคนต่างไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ